สายเดินครับ เจ้าวาเลนไทน์สายเดิน สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ รับจ็อบหน่อยรับจ็อบหน่อย ก่อนเข้าบ้านครับรับจ็อบหน่อย โอ้ <laughs> สุดยอดเลยครับ รถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่เดินมากๆเลย ครับคูณมาก เกือบ โอ้โรลเลอร์แตกแล้วฝั่งนั้น ฝั่งซ้ายโรลเลอร์แตกหลายลูกแล้ว ที่จริงจะย้ายเข้าบ้านแล้วนะครับ พอดีคุณลุงบอกให้มา อ่า ขุดปลวกให้หน่อยครับ ขุดโพ่นขุดโพ่น เราสิปลูก ต้นหอมกระเทียม ทางผ่านแล้วก็เลย รับงานซะเลยครับ เดี๋ยวอาจารย์ชูจัดให้ครับพอไง พอต้องห่วง เอา ตั้งลำก่อน ว้าย สู้ไหม เดี๋ยวบอกก่อนตอนนี้ออกด้วยดิ ดู เอาตอนนี้ออกด้วย อ่าเนี่ยเนี่ยนี่ด้วย เฮ้ยมีนางพญาปลวกไหม มีพญาปลวกไหมนะ โอ้หายเลยพญาปลวก เรียบร้อย อู้ ตออะไรนี่ ต้นอะไรพะไง ต้นอะไร
ผมไม่รู้จักว่าต้นอะไรบอก
มะม่วงบ่
ต้นธรรมชาติมัน
โอ้ มันยังไม่ยังไม่ผุได้นี่ โอ้ใส่ต้องเปลี่ยนกองน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ย โอ้ เรียบร้อยครับ ไป
ไปลงไปตรงนู้นเลย
อันนี้ป่ะ ครับ
ตอนนี้มันที่ผมตรงนี้มันไป
ไหนที่ที่ปัญญาตัวนี้ป่ะ อันนี้ด้วยป่ะ
นี่หลักนี่คือหลัก
อ๋อหลังนี้
นี่จะทำ โอ้จะทำให้มันตรงกันนี่ไง
อันนี้ออกด้วยป่ะ
ครับ
เนี่ย
ครับ
ฮะ
ตอนนี้
เอาต้นต้นนี้ออกด้วยป่ะ
ครับนี่แหละทาง
อ๋อ ต้นนี้ด้วยด้วยนี่ นี่ โล่งเลยทีนี้
จะได้นั่นนี่หลักหลักเขตของผม
อ๋อ หลักแดนอยู่นี่ จัดไปครับ อู้ตัวอยู่ขาวะนี่ อู้
ก็เขาเรียนมาเป็นที่ จะทำที่นี่เขต แต่จะทำทางอยู่ตอนทำทางอยู่
โอ้ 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 โอ้น่าจะต่ออยู่ขาเนี่ย โอ้แรงครับเจ้าวาเลนไทน์ยังแรงครับความแรง โอ้ โอ้อยู่ขา โอ้ โอเค โอ้รากไหม อ๋อแจ๋ว
ตัดที่แปดคู่ในด้วย
หลบเลย
ตัดให้พอดี
เฮ้ แล้ว เรียบร้อย ลุยลุยโพนกันหน่อย
ไม่รู้ป่ะ
มีหนูบ่ มันมีหนูไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีบ่ นึกว่ามีหนู ต้องปั่นตลอดครับระวังครับ โอเค โอ้ โอ้ มีโตด้วยนี่ ปาด โอ้ โตอะไรจานชู โอ้ โอ้ ปาด โอ้ โตยังล่ะ เจองานกระดูกใช่แล้ว นึกว่าโพนครับที่ไหนได้ มีตอด้วย แม่ ไม่หมูแล้วไม่หมูแล้วงานนี้ อู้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  นึกว่าจะหมูไม่ใช่หมูแล้ว ฮะ รางมิมเหรอ โอ้ ต่อมาเยอะเลยนี่ <laughs>
โอ้ยขึ้นล่างโอ้ยพักนะหมดหมดหมด
ต้นคอยป่ะ ฮะ <laughs> มีแต่ต้นคอยเลยได้ดิ หมกเม็ดนั่นเนี่ยหมกเม็ดนั่นเนี่ย
โอ้มันไม้อะ
หืม โอ้เหลือเยอะอยู่ดีนะ
แต่เศษก็เยอะอยู่
เสียเสียเยอะอยู่
มันน่าจะอุดตัวนี้แหละเนี่ย
ใช่ไหม
เป็นเมือกเห็นไหมมันเป็นเมือก
อ๋ออุดรูนั่นนะเออมันเกี่ยวเหมือนกันนะ เคยอยู่นะ ใช่พี่เคยอยู่
เช้าแต่มันแยกตอนมันแยกช่วยถ้ามันถึงอันนี้
เออใช่มันอุดตัวนั่นแหละ มีส่วนอุดในถังเนี่ย ถังสกปรกครับ
อ้อมออกไงเนี่ย ออกล่าง
หืม
อ้อมออกล่าง ล้างล่างมันมีไส้กรอง
ฮะ
พวกโค้งไม่ถูกมีข้างล่างอีกอันเนี้ยไส้กรอง โผล่ใต้นี้เลยใต้ถัง
ใช่ไหม เนี่ยหายแล้วเห็นไหม เนี่ย เออพอแยกช่วยหายเลย
สักหน่อยน้ำมัน ไม่ไอ้ไอ้กองอันนั้นน่ะถึงมันจะไม่ค่อยมีอ่ะแต่ถ้าเกิดมันหมดสภาพมันก็ตันนะ
ฮะ ตัวไหน
อ้าวไอ้กองอันนั้นน่ะ
กองใหญ่อ่ะ
กองที่เป็นนมอ่ะ
กองไหน ฮะ
กองไส้ไก่ที่เป็นข่าวให้เนี่ย
มันเกี่ยวอะไรหมดสภาพ
อ้าวมันรูมันเล็กลงเยอะ
เหรอ
แค่ไปอุดนิดๆหน่อยๆก็ตันแล้ว
ฮะ
ให้มันเป็นพลาสติกอ่ะ มาดูรอบนี้จะได้ถึงชั่วโมง
ผมว่าเป็นกับกรองโซล่าตันแหละ ตันแล้วเชื่อผมเลย อาการนี้
ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักก็เป็นอีก
อ่า
สักพักอ่ะ
เออก็แยกใส่
ต้องแยกอีกใช่ไหม
แยกให้แบบให้น้ำมันมันกระตุ้นให้มันหลุดให้มันหลุดปลายหลอด
เนี่ยไม่เป็นไรเลยเนี่ยเห็นไหม เนาะ
น่าจะได้เยอะชั่วโมงจะเป็นอย่างนี้
เออ แปลกเฮ้ย
แล้วมันมีอะไรพวกเฟหลอดดูดอ่ะ หลอดดูดในถัง
ใช่ไหม
ล้างถังอารมณ์เป่า ลมเป่าย้อนถัง
แต่เราไปคลายน็อตด้วยน้ำมันไหลกลับไง
อ๋อ
มันก็อาจจะหลุดออกไปอ่ะ
ครับ โอ้ โอ้ โอ้สายโหด แรงจัด เมื่อกี้เกิดอาการสะดุดอีกแล้วครับ
เนี่ยปลูกผักอย่างสวยเลย
วูบ ฮะ
เฉพาะอย่างเงี้ยปลูกผักสวย
ใช่ไหม ปลูกกระเทียมนะ
พวกพวกกระเทียมอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูใกล้ๆครับ มันถึงจะมัน มีหนูบ่มีหนูบ่ อู้ จ่าย จ่าย โอ้ปลูกผักสวยเลยเลย
นี่แหละปลูกผักได้กินแล้วนะ
ครับ สวยเลยแหละตา
ครับผมขอบคุณมาก
โอ้ ดินปูนเนี่ยทุกวันนี้จะเริ่มหายากแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม